มาเอากล้องทำไม
ฝากยังเก็บเงินไปทางนะไปเอาเงินมาไป
มันก็ถอดปลอกแขนออกกันที่ไหน
เออโซ่แขนเขาเนี่ยโอ
อันนี้ก็
นะคะได้เหลียวสัน
้
น้อง
ตากแดดเสมอเอาหลด
ฮะ
น้องก็ขายครีมหาค่าเทอมครับ
เอารถออก เขาจะเอารถน้ำไปจอด
น้องบ่มีแฟนแน่บอกไปที่หลัง
มันจังตาไกล
มันออกเลยติ
ไอ้คนตามมันหลาย
ฉันเอารถเกียร์ออก
ไม่แพ้เอาหรอกครับจอยป่ะนี่
หมอรถผู้ดังก็จะออกมา
แฟนออกจากว่า
บ่เฮ็ดเวียกบ่ได้ครับนี่เบิ่งน้องจอยแห้ง
มันก็เอารถลง
ออกนอก
แห้งร้ายด้วยดิจะจอย
หอมแห้งแรงหน่อยครับ
ว่ารถเก๋งเพิ่นไงไปจอดอยู่คนต่อคนที่ดับ
ก็นะคะ
มันจะเอารถน้ำไป
ตอนแรกก็ดำค่ะไปดูรูปได้ รูปเดิมใน เฟซบุ๊ก ที่พารัตหลักคำ
ตอนเป็นเด็กน้อย
แล้วก็ผ่านมาแล้วหลอดที่สองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เอ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
เล่นเล่นกันเล่นกัน ก็เลย บืนสายบืน น้ำมันเขา
อ๋อเรื่องนี้
อันผู้ใดมีเมียน้อยเมียหยังก็เอาไปฝากได้เด้อครับนี่ครีม
ไปได้อยู่น้ำไปได้อยู่ได้อยู่
เมียน้อยเมียหลวง
ใช้แล้วจะจะขาวเหมือนคนที่ใช้ค่ะขาวเหมือนไหมคะ
ว่าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรารถเก๋งไปเออไอ้ต้องไปไปเลาะๆเลย
เพียงหลอดละสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ไอ้สิบ่นอนอยู่ เอารถไป
มีโปรโมชั่นส่งฟรีสามหลอดขึ้นไปส่งฟรีค่ะ
ผมมีบัตร ผมมีบัตร
แต่สำหรับคนที่เอาห้าหลอดขึ้นไปเราก็จะลดให้
เปิด
จากพันห้าเหลือพันสามค่ะ
นี่
ว่าให้ไปนอนมาบัตร
ส่งถึงบ้านครับ
ผ่านห้องเดียว
ส่งถึงบ้านค่ะน่าสั่งเป็นพัน <laughs> เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ขี่รถดำไปส่งเลย
เดี๋ยวน้องฝนไปส่งนะครับ
เนี่ยรีสอร์ท
บ้านนี่นี่นะ
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่อยว่ากัน
เที่ยวใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวลงในหน้าดิ
เด็กรุ่นเดียววะ
ไปถ่ายกันนะ
อันนี้อุปสรรคครับรถน้ำครับบ่แม่นรถดูดซ่วมนะครับ บ่แม่นรถดูดซ่วมครับรถน้ำครับรถน้ำ แล้วก็จะผิดนะครับ
ถอยหลังลงไปตอนรถไถเด้อ
ไม่ช่วงนี้การลดน้ำไงเพราะหน้าฝนมันมีงานก็ไปดูดซ่วม
กะลุกเข้าได้ดากขาดได้นี่ อ๋อได้นี่รถเจ้าของมาไทย
อืม
แม่นบ่
เจ้าของมาไทย เลือดไหลเลย ขายยังเดียว
เอาให้เบิ่งหน้าครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิใส่ครีมน้องให้เบิ่งเด้อ
พอแล้ว
เจ้าเห็น
จัก
อยากอาย
บ่
จักมือมันเห็นผลนี่
เบิดหลอดนะ
รถแก่
เบิดหลอดหนึ่งเท่านั้นครับ
ก็จะใสขึ้น แต่ถ้าสามหลอดก็จะเห็นผลชัดเลย
ไม่ได้กินหยังพ่อหน่อยเลย
อย่าทายเขาหลาย
อย่างนี้
โอ
เอาให้เบิ่งก่อน้ใส่นี่เอา
ย อ้าวออกไกลๆก่อน
ได้ได้
อืม
ดูก่อนใช้ แล้วหลังใช้แล้วก็มาดูใหม่
ฮะ เอออี อีหลีเด้เอาขันขาวอีหลีนี่อีหลาดังเลย
เอาดำกับมะพันยังขาวเลยแค่สามสี่หลอดเอง
นั่น ไปลุงพี่ จัดให้เมีย
หลอดหลอดแพงวะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
เจ้าบ่มีบ่ข่อยสิซื้อร่องเนี่ยนะ
เห็นเขาใส่อยู่อันน้ำหลานโทรศัพท์ไหมไอ้มอยมัน
คือแกเลย
เออ
ซื้อมามันซื้อไปใส่
บ่อันนี้ก็ขาย
จักมือ
อย่างนี้
ว่าหลอด
เห็นอยู่หมู่ที่ขาย
อันนี้เอามาฝาก
โอ้ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อมาฝาก
ตกใจกันตกใจ น้องฝนซื้อ
เดี๋ยว
ขึ้นชื่อยโสเลย
ปลาส้มค่ะ
น้ำดำได้อยู่นี่เดี๋ยวนี้
แต่น้องฝนไม่ซื้อสมปลามามี่แม่ค้าก็เลยปลาส้มให้มาถามเขาเลยเขาบ่อย
ได้
อ๋อ
เดี๋ยวดำแห้งเด้อถังหลุดเด้
ฟัง
โอ้รถน้ำดำได้ ดำได้เนาะ
ดำได้แล้วนะ
เที่
ไม่บ่ได้ห้องดิ เล็กนะสามารถเป็นช่วงเป็นช่วงเอาเฮ็ดบ่ทันนะเปล่า
เฮ็ดบ่เหลียวเนาะรถน้ำทันเนาะ
เท่าเดียวนี่ สี่ปี
เวลาน้ำเบิดเท่ากับยกยังไงนะ
ถ้าอยากเห็นฝนเร็วอ่าใส่กับ
ล้างทางล้างหยังง่ายดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่กับหิ
มาสั่งงานเฮ็ดถนนบ่
ใส่กับหินเจียครับ
เรียน
ขาวไว้แน่นอนครับ
อาชีพหลักหนึ่งคือเรียนดินเลย
เลือดกะสิออกจักน้อยซิบซิบ
เรียนดินเลยมื้อนี้นี่จอดอย่างเดียว
นี่น้องเดินทางมาขายขี้มอนนี่นะครับยโสธรดีเซล
ฝนใส่คู่กัน
งานพอดีไหม ฝนก็ตกลงงานเฮาบางรับ
รถอีหยังลงนี่
มีงานดินเท่ากับบ่รับเพราะว่า งานดินมันก็ได้หลายอยู่
หอม
ฮะ
ขอดมมันก็ได้
เจ้าเจ้ารถไปบ่
อันนี้เซเว่นมีค่ะ เซเว่นมี อันนี้ก็คือเนื้อครีมโฉมครีมของเรา อ่ะ
ยับรถยับรถ
มามึง
บอม
<laughs> ดมเบิ้งนี่ดมเบิ้งหอม
มือเปื้อนอยู่ หอม
หอม
แค่เปิดก็กินออกมันหอม
อิหยัง
เออหอมอีหลีว่ะ
หอมค่ะ เราก็จะทาแบบนี้ เรื่อยๆทุกวัน โอบเข้าไป
จะถูสบู่กันยังไง
เอาขันข่อยท่าจะแขนมันเดี๋ยวบ่ขาวจะแขนบ่
ก็เออก็ขาวแต่แขนแล้ว
เอาข่อยก็อยากโตขาวโตหยังเนี่ยเนาะ
กิน
ฮะ
กินเข้าไปเลยใช้กินเป็นหลอดเออ
กินนะ บ่เป็นตะเมาเนี่ย
ทาเข้าไปก็จะประมาณ
ถอยไหม เพิ่นจะรถเก๋งรถไปนี่ก็หนีถอยไปมองรถบนนี่
เอาไปต่อวิโก้ก็ได้
เออไปพูดก็ได้เดี๋ยวก็ย่างไปนำกัน
ต่อวิโก้ อืม
ปากทางนี่
กับ
เนาะ
มองบักย่างดี
บ้านอันนี้
ไปจักเทื่อแล้ว
ฮะซี
ไปสี่
เป่าไปแล้ว
สี่คน สี่คน
มา
เดี๋ยวปะ
ไปบอกเขาส่งไปฝากฝากเรากัน คนบางอื่นสิเฮ็ดงานเดี๋ยวบ่เนาะ
โอ้ต้มปลานี่แซ่บเลยนี่
เอาเถอะ
น้องมาไกลครับมาไกลอีหลี
ที่รักษาทำชีวิตเลยหอสม
มา น้องมาเที่ยวเขาพนมรุ้งบ่เคยเห็นเขาพนมรุ้งครับ
บักเบียนว่าสมปลาหอนจะรักษาถอดชีวิต
<laughs>
เบิ่งขนาดสมปลายังหอมน่ะ
อืม
มาแต่ไก่แห้งน่ะ
กัดปลาแดกกับว่าหอม
เออหอม
มันมันขึ้นอยู่กับคนซื้อ
แมนก็เอามาให้
อืม นี่ครับเมื่อยามรักน้ำต้มผักยังว่าหวาน บัดอีเถาอยู่บ้านนั่น <laughs> พิซซ่ากับบ่แซ่บ เนื้อย่างก็อยาก บ่ยืง โอ้ รถบ่มีงวดครับเบิ่งเฮ็ดไปทั่วครับ ล็อกกี้ครับ มื้อนี้น้องมาเยี่ยมอันทีมงานปลาเหลาคนดังครับ
ว่าตัดย่ำเขาว่าซื้อรถขั้นถือว่าล้านสองหาภาคเนี่ย คนจริง